ที่เราทำเพื่อคนพิษณุโลกเพราะจริงๆกิจกรรมเนี้ยไม่ได้จัดทั่วประเทศนะครับ
อืม
ต้องขอบอกก่อนเขาเลือกจังหวัดที่จะทำเท่านั้นแค่ไม่ว่ารถแบบ
อืม ใช่
Naked Bike สปอร์ตสูงเนี่ยเป็นแบบออโต้เป็นยังไงต้องมาลองครับปัดเดินไฟจะถูกออกแบบใหม่นะครับผม
คุณโอมกับคุณทัศน์นะเขาเป็น กลุ่มสายบันเทิงโซน Phitsanulok นะครับนี่ครับ
รวมถึงไฟหน้าก็ออกแบบใหม่ด้วยนะครับ ทีมงาน
ตอนนี้เพิ่งเปิดเอ่อโซน junior ครับ
ทีมงานด้านนอกนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในได้นะครับนะฮะ
อ๋อโซนจูเนียร์
ก็คือ ร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
โอ้รุ่นเล็กก็มีนะ
ลองดูครับลองดูรอบ
ใช่ครับ
โอ้
ที่สี่นะครับรอบที่
เพิ่งเปิด
รุ่นเล็กก็ไปกันได้เนาะ
สี่ รอบที่สี่นะครับ
ได้ครับพี่
แบบ
สี่หนึ่งรอบสุดท้ายนะครับผม
มิตรภาพไม่จำกัดซีซีเนาะขอแค่ชอบขับรถเนาะแต่
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิด
ได้
ก็
และที่เปิดตัวล่าสุดก็จะเป็นเจ้าเอ็ม
สวัสดีครับอยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ
ที ศูนย์เก้า
วันนี้เราอยู่กันที่งานของ
วาย เอ เอ็มที นะครับตัวนี้
ส.อรุณ Yamaha Rider ครับ Phitsanulok นะ
สุดยอดนวัตกรรมที่มาครับ ไมโลกรรมคลัตช์
วันนี้จะมีการทดสอบลองขับขี่ Yamaha mt09 นะครับ
นะครับผม ไม่ต้อง ไปแค่เท้าใส่เกียร์เราใส่เกียร์ทันทีหรือ
เพิ่งเปิดตัวใหม่เป็น All New ได้เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะ
เปลี่ยนเป็นระบบออโต้ก็ได้นะครับวันนี้เราก็นำมาโชว์ด้วยครับผม
ปรากฏว่าหนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี้ยเปิดตัวนวัตกรรมใหม่โลกการขับขี่นะครับ
นะครับรอบสุดท้ายครับ
Yamaha YAMT นะคือ Big Bike Gear อัตโนมัติครับ
รอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้ายนะ
ใส่ในรุ่นนี้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลอง feeling การขับขี่รถรุ่นนี้กัน
ครับมาเลยครับมาเลยครับยาวมาครับเร่งมาครับเร่งมาเร่งมาได้เลย
แล้วก็ ความใหม่ของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจ
ดูมาดูหน่อย
feeling จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาติดตามรับชมกันนะครับ อันนี้กลุ่มแรกเขาปล่อยไปแล้วนะ
รอบนี้นะ
ได้ขี่กันประมาณห้ารอบครับ
ครับผมมาเลยครับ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 ไปอีกรอบนึงครับ
นี่ นี่ก็จะเป็นบรรดาคลับเอ็ม
เจ้าหน้าที่ standby รับด้านหน้าด้วยนะครับผมนะฮะ
ซีต่างๆเขาก็ทยอยมากันแล้วครับ
โอเคครับจอดเลยครับผมจอดเลยครับ
ถือว่าใครๆก็อยากลองนะ นวัตกรรมใหม่ครับ
นะฮะ จอดเลยครับนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับ
จอดนิ่งๆนะครับไม่ใช่ว่าให้ขี่แค่แค่นี้แล้วหมดนะครับหากท่านยังสามารถขี่ได้อีกนะครับแต่ต้องรอให้ท่านอื่นเขาได้ขี่ก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็
นี่ก็จะเป็นรถคันจริงนะครับของเอ็ม
ช่วงท้ายสามารถขี่ได้อีกเพิ่มเติมอีกนะครับ
ทีศูนย์เก้านะ
นะฮะ
เพิ่งเปิดตัวสีที่ผมเพิ่งไปรีวิวเมื่อโชว์รูมเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเองนะ อันนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ในใน gen ที่สามเนี่ยผมได้มีโอกาสขับขี่ในกิจกรรม
สำหรับลูกค้าที่ test แล้วนะครับ เข้ามา
Night Ride นะ
เข้ามาตอบแบบสอบถามสแกนก่อนนะครับนะฮะแล้วก็รับคูปองไปกับ
เอ่อ ก็รู้เลยว่าโอ้มันเป็นรถที่ ยัดเทคโนโลยี
ไปรับทานอาหารได้นะครับ
มากๆเลยของ Yamaha ครับ
สำหรับ ท่านที่จะเครื่องดื่มมึนเมา
แล้วมันว้าวมากตรงที่ว่าเขาออก Tracer ไนน์ที่เป็นตัวเครื่องบล็อกใหม่ของตัวนี้ทำให้รถตัวนี้เป็นรถที่แบบว่าใส่นวัตกรรมและเทคโนโลยีเยอะมากๆเลยครับ
บูธด้านข้างนะครับมีจำหน่ายนะครับนะฮะ สามท่านต่อไปนะครับคุณเจตนาโอเคใส่ตัว
ในงานก็จะมี สะดวกต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ
ให้เรียบร้อยนะครับผม
นี่ก็จะเป็นจุดฝากหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนอยู่ตรงนี้เลยนะ ใครที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมก็มาลงทะเบียนกันได้นะครับ สวัสดีครับคุณมิกกี้
สวัสดีคร
วันันี้ดูคึกคักเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
บ พิเศษครับพิเศษจริงๆวันนี้เราเป็นกิจกรรมพิเศษที่เราทำเพื่อคน Phitsanulok เพราะจืริงๆกิจกรรมนี้ไม่ได้จัดทั่วประเทศนะครับต้องขอบอกก่อนเขาเลือกจังหวัดที่จะทำเท่านั้นแค่ไม่กี่จังหวัดครับ
อ ม อืม ใช่ Phitsanulok เป็นที่แรกของประเทศเลยนะ ที่ออกต่างจังหวัดใช่ไหมครับเนี่ยสำหรับไอ้ตัว วาย เอ เอ็ม ที เนี่ย
วาย เอ็ม ที เราจะเป็นก็ใช้จะว่าเป็นจังหวัดแรกๆเลยเป็นจังหวัดที่สองดีกว่าครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเขาเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเชียงใหม่ได้เป็นสนามที่แรกเราเป็นสนามที่สองที่ลูกค้าจะได้สัมผัสครับนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าตัวนี้ลูกค้าที่ยังไม่เคยได้พบและยังไม่เคยได้เห็นว่ารถแบบ
อืม อืม อ๋อ อ่า อ๋อ อืม อืม
Naked Bike สปอร์ตสูงเนี่ยเป็นแบบออโต้เป็นยังไงต้องมาลองครับ
ใช่ น่าสนใจมากเกียร์ออโต้ครั้งแรกของ Big Bike เลยนะ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีครับครับผมแม็กกี้นะครับ Yamaha Riders พิษณุโลกนะครับ
ครับตอนนี้ก็กิจกรรมต่างๆก็
ทั้งหมดวันนี้เราจะมีรถให้ลูกค้าลองทดลองขี่ทั้งหมดสองรุ่น
ดำเนินการต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดที่ให้นั่งคอยนะครับ แล้วก็มีอาหารว่างด้วยนะ
รุ่น สี่นะครับ
มีอาหารว่างให้รับประทานด้วย แล้วก็คนที่เข้าร่วมในกิจกรรมลงทะเบียนจะได้คูปองด้วยนะครับ สามารถมารับอาหารใช้คูปอง
ทั้งสองรุ่นเนี่ย ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ
ใช้คูปองจ่ายแทนค่าใช้จ่ายได้นะครับ กิจกรรมวันนี้เข้าร่วมฟรีนะ แถมยังจะได้รับประทานอาหารกันด้วย แล้วก็น่าจะมีเครื่องดื่มด้วย นี่ก็จะเป็นบรรดาผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ นี่ก็จะมี จำหน่ายอาหารเบียร์เย็นๆ ลูกชิ้นฮอทดอกทอดชุดละสามสิบบาท อ๋อฟรีน้ำจิ้ม แจกทิปแม่ค้าได้ด้วย โอ้ นี่ก็จะเป็นบรรดารถของผู้ร่วมงานนะ Yamaha เขาก็จะมีความเป็น ดี เอ็น เอ ของสายซิ่ง รถซิ่งนะ แต่งเต็มเราก็ปล่อยตัวกลุ่มแรกออกไปแล้วนะครับ
เอ็ม ที ศูนย์เก้า
ถ้าขับตามทางนะ ขับตามกรวยครับ
โค้งที่สามารถเข้าง่ายมากกว่าตัวเก่าด้วยน้ำหนักและความเร็ว
ถ้าเท่าที่ดูแล้วรถมันน่าไวมากเลยนะ
เขาสามารถสร้างใหม่ของตัวรถที่ได้คุณภาพมากกว่ารวมถึงลองสอบถามกับทางเซลล์ครับทีมได้นะครับส่วนราคาเปิดตัวมันก็ตกที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ไปเรื่อยๆครับรอบแรกผ่านไปนะครับ ถูกสรีระออกแบบใหม่มาครับเพื่อให้เข้างานได้ง่ายมากขึ้น
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับ คุณพี่สองคนชื่ออะไรครับ
สำหรับตัวรถรุ่นนี้โดดเด่นนะครับหลายๆอย่าง
ชื่อ คุณโอมนะ ชื่อทัศน์ครับคุณทัศน์นะครับคุณโอมกับคุณทัศน์นะเขาเป็น
ตาไฟจะถูกหน้าหน้าปัดอะไรจะถูกออกแบบใหม่นะครับผม
กลุ่มสายบันเทิงโซน Phitsanulok นะครับ
รวมถึงไฟหน้าก็ออกแบบใหม่ด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแอดมินเพจของสายบันเทิงโซน Phitsanulok นะ
มันเหมือนไอรอนแมนนะไอรอนแมน gen หนึ่งนะครับผมนะฮะ เป็น Mark One ดีกว่า
สวัสดีครับ
กลุ่ม
เฮีย
กลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มที่ขับขี่รถสปอร์ตบิ๊กไบค์ใน Phitsanulok นะแล้วก็
อ่ามาครับเปิดครับเปิดเลยเปิดเลยดึงเข้าโค้งว้าบสวยงามครับ
มีกิจกรรมทำกันเป็นประจำนะครับเดี๋ยวมารู้จักพวกเขากัน
นะฮะเดี๋ยวรูปสวยๆนะครับผมลูกค้าสามารถไปเก็บได้ในเพจ Yamaha Riders Club
สวัสดีคุณทัศน์กับคุณโอมนะครับ
Phitsanulok นะครับนะฮะเดี๋ยวทางทีม
ครับพี่ครับ
ปกติในกลุ่มเนี่ยมีนัดทำกิจกรรมขับขี่กันวันไหนเป็นพิเศษไหมครับ
งานจะลงไว้ให้นะครับ นะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณตากล้องน้องพันธ์นะครับผมตากล้องโนเนมนะครับ
อ๋อก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อสิ้นเดือน
ที่มาเป็นตากล้องให้นะครับ
อ่าใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์เนาะ
นะฮะ
แล้วก็เอ่อก็จะมีการแจ้งเตือนในในเพจ
รวมถึงลูกค้านะครับที่หรือท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่
อ่า
ประจำ
ในไลฟ์
ในเพจ
กลุ่ม
ก็ดีนะฮะตอน
ครับประกาศในกลุ่ม
อ๋อ
นี้นะครับ
ว่า
นะฮะ
จะมีจัดทริปอะไรเงี้ยครับ
ชมอยู่นะครับใกล้เคียงนะครับอยากลอง
อ๋อเดี๋ยวผม
แล้วก็จะ
test อยากเข้า
เดี๋ยวเพจกลุ่ม
มีชื่อ
มาเชิญได้ครับ
ผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับใครสนใจก็ลองทักไปดูนะ
นะฮะไม่ว่าจะมีทาง TikTok หรือทาง Facebook ที่กำลังชมอยู่นะครับ
ปกติในกลุ่มเนี่ยเอ่อ
เข้ามาดูกันได้ครับนะฮะ
เวลามาครับขับขี่ร่วมกันมาจอยกันเนี่ยมีกฎกติกาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับบอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็จะมีเรื่องพวกอุปกรณ์แต่งกายอุปกรณ์ safety ครับ
ซัดกันไปยาวๆครับรอบที่สามกันไปแล้ว นะครับรอบที่สามกันไปแล้วยัง
ว่ามี
อ๋อ
มันๆอยู่เลย
ชุดหมวกกันน็อกอะไรเงี้ยครับ
ยังติดมืออยู่ผมยังขอเบิ้ลต่อได้ไหม
อ๋อก็ต้องมีอุปกรณ์
แล้วใช่
ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะให้เพื่อนๆได้ลองโค้ง
safety เนาะก็เน้นเน้นเรื่องความปลอดภัยเนาะ
อ่าความปลอดภัยครับแล้วก็เอกสารครับ
ก่อนเนาะ นะครับ หรืออยากสับเปลี่ยน
พอ
อ๋อ
บอกได้นะครับนะอยากสับเปลี่ยนคันนะครับ
ไปข้างบนก็จะมีตำรวจ อย่างเงี้ยถ้า
อ๋อรถ
รอบต่อไปเราค่อยเปลี่ยนกันได้นะครับ
เอกสารครบก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ รถเอกสารก็ต้องถูก
ใช่
เรื่อยๆยาวกันไป
กฎหมายนะ
ใช่ครับพี่
เรื่อยๆครับมาเลยครับมาเลยทางตรงเปิดคันเร่งได้ครับลองเปิดคันเร่งหนักๆดู
อ่า แล้วแบบว่าแบบขี่กันไปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยมีกฎ อะไรเป็นพิเศษไหมเรื่องการใช้ความเร็วความปลอดภัยอะไรอย่างงี้ครับ
นะฮะ ดู ครับ ชุดเกียร์หนึ่งลากยาวๆดูครับจะรู้ว่าเห็นว่ารถที่มีกำลัง
อ๋อก็จะมีครับก็จะมีคนนำคนตามอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีคน
เกียร์หนึ่ง
อย่างซีซีน้อย
นำคนตาม
แล้วเวลาออกตัวระยะยาวเนี่ยมันรีบได้ยาวมากกว่ารถรุ่นอื่น
ก็จะตามหลังไงครับแล้วเราก็จะมีจุดพักรถ มันจะมีจุดเอ่อ
แน่นอนครับ
อืม
บ้านแยง
เพราะคนส่วน
อ๋
ครับผม
ใหญ่เวลาเปิดทางตรงเนี่ย
ที่รอกันครับแล้วก็ไป
อมีจุด
เจอสักห้าสิบ
ที่รูท
ไม่รอ
หรือแปดสิบ
อย่างเงี้ยครับ
กัน
เมตรเนี่ย
อ๋อ มีจุดพักรถ
ใช่
จะรีบตกเกียร์สองทุกทันทีแต่เราลองเปลี่ยนมาดูว่าเกียร์หนึ่งลากยาวๆของตัวเจ้าเอ็ม
เป็นจุดๆด้วยโอ้ถือว่ามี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 ไอ้นี้เหมือนกันเนาะ
ที ศูนย์เก้าเนี่ยเป็นยังไง
มีจุด checkpoint มีนั่น
อ่าใช่ครับ
อ่าลากยาวๆครับนั่น
ประจำกลุ่มเนาะ
จอดรอกันเผื่อรถรถ
ละครับนะ สัตว์
อืม
เล็กขับตามมาที่หลังเนี่ย
ได้ยินเสียงเวลาใส่เกียร์เนี่ยมันสะใจจริงๆดังจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับผม
อ๋อ ใช่ใช่ผมเห็นในกลุ่มของพวกพี่อ่ะ ก็มีรถหลากหลายซีซีนะ
ยังไม่ได้เเสียงได้ยินเสียงเบรกสไลด์นะครับนะฮะเป็นยัง
ใช่ครับ
ไม่ได้มีแต่แบบว่าโหตัวพันหรืออะไรนะ
ไงนะครับ นี่ครับ สวัสดีนักไก่ด้วยนะครับนะ
ผมเห็นมีแบบว่า สามร้อยซีซี
นะฮะ
สี่ร้อยซีซีก็มีใช่ไหมครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทีมงาน
ตอนนี้เพิ่งเปิดเอ่อโซน junior ครับ
ทีมงานด้านนอกนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในได้นะครับนะฮะ
อ๋อโซน junior
ก็คือ ร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
โอ้รุ่นเล็กก็มีนะ
ลองดูครับลองดู
ใช่ครับ
โอ้
รอบที่สี่นะครับรอบที่สี่
เพิ่งเปิด
รุ่นเล็กก็ไปกันได้
รอบที่สี่นะครับ
ได้ครับพี่
เนาะแบบ
สี่หนึ่งรอบสุดท้ายนะครับผม
มิตรภาพไม่จำกัดซีซีเนาะ
ได้
เปิดเลยครับเปิดเลย
ขอแค่ชอบขับรถเนาะแต่
ได้
เปิด
ก็
สองล้อ
อ่าสองล้อก็
วับนี่
ครับขี่สองล้อ
ขอบอก
อ๋อแต่ก็มาจอยกันก็มาคุยกันก่อนได้เนาะครับผม
โอ้ย มาแล้วลองสิครับ
โอเคขอบคุณคุณโอมกับคุณพัฒน์มากนะคร
ลองเลยครับอ่า
สวัสดีครับ
ับ
มีเท่าไหร่
นี่คุณพี่
ชื่ออาทิตย์ชัยสิทธิ์ครับ
อ๋อคุณคุณพี่อาทิตย์นะ ได้มีโอกาสเมื่อกี้ลองขี่
ครับผม
mt09 มาแล้ว feeling เป็นไงบ้างครับพี่อาทิตย์
ก็ ความรุนแรงของตีนต้นมันก็จะมี
อ๋อต้นมันจัดใช่ไหมอ
ครับ ก็ การเปิดคันเร่งการ
อ๋อ
เลี้ยงคลัตช์การเปิดคันเร่งการเลี้ยงคลัตช์เนี่ยค่อนข้างต้องทำให้นุ่มนวลหน่อย
อ อ๋อ
เพราะว่า มันค่อนข้างจะรุนแรง
อ๋อเครื่องค่อนค่อนค่อน
เพราะว่ารอบตีนต้นมัน
อืม
รอบตีนต้นมันน่าจะดี
แรงเนาะจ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 ะใช้คลัตช์จะใช้เกียร์ก็ต้องไวตามมันด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม หมายถึงว่าการการป้อนคันเร่งอ่ะเราต้องนุ่มนวลนิดหนึ่งการปล่อยคลัตช์ก็ต้องให้นุ่มนวล
อ๋อ อ๋อเพราะรถมันอย่างว่าเนาะ
รถมาสามสูบแล้วแต่ละสูบมัน
อืม
ซีซีมันสามร้อยกว่าซีมันค่อนข้างจะรอบตีนต้นมันน่าจะดี
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 อืม
ครับผมแต่ตีนปลายนี่เรายังไม่เคยลองนะว่ามันเป็นมันเป็น
อ๋อ
naked
อืมใช่ใช่ใช่
ตีนปลายยังไม่เคยลอง
เพราะว่าตอนนี้เราก็ขี่ทดลองในพื้นที่จำกัดกันด้วยเนาะโอเคขอบคุณพี่อาทิตย์มากนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณ
รูปลักษณ์ของตัวรถนะครับ ถ้าตัว พี ช่วงหน้าแล้วก็เบรกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความ torque ของสรุปที่มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยเพิ่มเพิ่มอรรถรสการขี่มาอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขการ test ครั้งนี้ผมขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับ ไม่อนุญาตให้ลูกค้าทำการยกล้อในสนามนะครับ ไม่อนุญาตให้ลูกค้าทำการแข่งกันในสนามนะครับผมโดยในลานสนามเราให้ลูกค้าขี่ นิลิตเหรอคุณ คุณนิลิตแจ่มสว่างครับ มีขออภัยด้วยนะฮะ ท่าน นิทิศอ๋อคุณนิทิศ แล้วก็คุณ
ตอนนี้คนร่วมงานก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ
วัฒนา สลาบู ยามาฮ่าไรเดอร์ขับ Phitsanulok
เมื่อกี้เราก็ได้ไปลงทะเบียนมาแล้วนะ
ส.อรุณด้วยนะครับผมยามาฮ่าสแควร์นะครับผลิตภัณฑ์
เมื่อกี้ได้ไปลงทะเบียนมาแล้วนะครับตอนนี้คนเริ่มลงทะเบียนกันแล้ว
เราก็จำหน่ายที่เดียวกันนะครับโอเคครับลูกค้าจอดได้เลยจอดได้เลยจอดได้เลยเจ้าหน้าที่รับรถด้วยครับ
แล้วก็เริ่มได้ลองขี่กันละ อ่า เดี๋ยวเรารอเรียกคิวของเรานะ
โอเคครับเจ้าหน้าที่รับรถแล้วนะครับ
นี่ตอนนี้บรรดาพริตตี้น้องๆเขาก็มาให้ถ่ายรูปแล้วนะครับ
ลูกค้าที่ อ่า test แล้วนะครับอย่าลืมนะครับตอบแบบสอบถามสแกนตอบแบบสอบถาม
แหมงานนี้นี่มีช่างภาพเต็มไปหมดเลยนะ
แล้ว รับคูปองไปทานอาหารได้นะครับ
Yamaha Rider Club พิษณุโลกนี่จัดเต็มมากๆเลยเรื่องงานช่างภาพเนี่ย
สำหรับท่านที่ อยาก
เดี๋ยวเราไปรอเขาเรียกชื่อครับว่าจะได้ทดลองขี่เมื่อไหร่เนาะ
พร้อมแล้วเชิญครับ
เลือกได้เลยนะคะ มีเอสพีหนึ่งคันนะคะ
ลงทะเบียนไปแล้ว
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเลยครับผม ยินดีต้อนรับชาว biker ทุกท่านครับชาว biker พิษณุโลก บอกว่ากระแส biker มัน drop ลงจริงหรือไม่
เรียนเชิญ
วันนี้เราพิสูจน์ให้เห็นกันเลย ถ่ายรูปได้นะครับ รูปได้ทำได้นะครับแต่อย่าเอาอะไรไม่แย่นะ
ไม่ ได้ลูกไม่ได้ครับไม่ได้ถ่ายได้อย่างเดียว
เอาละ ครับผม
เปิดหมอ
จะเปิดทำไมฮะหรอ ไม่ได้ปิดไฟ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เรารับลูกค้าด้วยครับผมนะฮะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผมนะขอบพระคุณทางในก่อน
ปรับละเอียดได้นะครับ
เพื่อที่จะมาชาร์จแบตก่อนครับและที่มีรอบต่อไปครับผมขอบคุณครับ
to adjust นะครับ แล้วก็เรื่องของเบรกก็จะเป็นเรื่องของอ่า Brembo Stylema นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตัวที่ติดมากับรถเลยนะครับ ยางก็จะเป็นเรื่องอ่า Bridgestone เอส ยี่สิบสาม อาร์ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ของ Bridgestone นะครับ
คุณกันครับคุณกันครับผม
แล้วก็ในตัว SP ก็ยังได้เรื่องของกุญแจ
คุณกันครับ
keyless นะครับการเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยก็คือแค่กดให้ดังแป๊กแล้วก็บิดได้เลยนะครับ
คุณกันของจันครับผม
ใช่ครับ รอกุญแจเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเราอีกหนึ่งท่านนะครับรออีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับผม แล้วก็หน้าจอจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของแสงนะครับ จะเป็นจอขาวกับจอดำตามอัตโนมัติของแสงนะครับ ใช่ ตอนนี้เราปรับเป็นดำอยู่นะครับ ถ้ากลางวันก็จะเป็นขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ตัวรถเนี่ยมันยังมีในเรื่องของอ่าด้านขวานะครับ ตัวประกาศไฟคันเร่งไฟฟ้าแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับรอประกาศอีกนะครับอยู่ในที่ของท่านนะครับ
ปุ่มสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถก็คือ
ได้เลย
หน้านะครับโหมดการขับขี่มีด้วยกันทั้งหมดห้าโหมด
จากนั้นรอการ รอการแนะนำจากเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าสู่สนามนะครับที่
นะครับ ตัว SP ยังมีโหมดอีก สี่ โหมดให้เลือก เท่ากับว่ารถตัวนี้
สนามตอนนี้เปิดแสงสีสันให้เห็นแล้วครับโดยในของสนาม
จะมีรูปแบบ เก้าเก้ารูปแบบ เก้า รูปแบบนะครับ ด้านซ้ายนะครับ มาดูมีอะไรบ้าง เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Gen สี่ เราเนี่ยมี Cruise Control ให้มาทุกตัวเลยนะครับ
เราจะเห็นแล้ว
แล้วก็ไฟเลี้ยวกดเบาๆกระพริบสามครั้งแล้วดับ นะครับ กดค้างติดตลอด นะครับ ถ้าเราลืมปิดนะครับในกรณีที่เราลืมลืมปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเมื่อรถวิ่งออกไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรมันจะดับให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเราจะตัดมันเนี่ยก็คือกดย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเปิดอ่ากดเบาๆจะกระพริบสามที เหมือนรถยนต์นะครับสามทีแล้วหยุด แต่ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะติดตลอดลืมปิดหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเดี๋ยวมันก็จะปิดให้เรานะครับใช่ครับ ถ้าเราเบรกฉุกเฉินเดี๋ยวมันจะมีไฟวิ่งลงกระพริบให้ด้วยนะครับไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินเราก็ยังมีตรงนี้ด้วยตรงนี้เราจะเปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งโหมดเลื่อนเลื่อนอะไรแบบอ่าเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ การเข้าโหมด การเข้าโปรแกรมต่างๆ การเปลี่ยนหน้าจอ มี sync กับโทรศัพท์แอปพลิเคชันเราได้ด้วยนะครับผมอันนี้รูปแบบรายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้ง detail ให้อีกทีนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นให้ลูกค้าลองขับขี่ดูก่อนนะครับ ตัวรถจะมี quickshifter up และ down นะครับ ตัวนี้เป็นสามนะครับพัฒนามาแล้วนะครับ แล้วก็กล่องไอตัวอุปกรณ์เราก็พัฒนามาด้วยนะครับ ตัวนี้ ไอ เอ็ม ยู จะใช้ตัวเดียวกับที่อยู่ใน Yamaha อาร์ วัน ครับตาม อาร์ วัน เลยนะ ใช่ครับ สังเกตได้อ่าเมื่อกี้ที่ครั้งแรกอะครับ น้องที่เปิดคันเร่งแล้วยกล้อเนี่ยคือเขาปิดไฟแต่ถ้าเราเปิดเนี่ยอาการยกล้อจะไม่มีเลยครับต่อให้กระแทกยังไงก็จะไม่ขึ้นครับ
ต้องบอกว่าสัมผัสแรกที่ได้ทดลองขี่ mt09 ตัว SP นี้นะครับ รถเนี่ยมีความเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับ มีความเป็นบิ๊กไบค์สมัยใหม่ชัดเจนมาก แล้วก็กระฉับกระเฉงจริงๆนะ คือตัวรถเนี่ยมิติมันเล็กจริงๆครับ รถ เก้าร้อย ซีซี แต่มิติเล็กเหมือนรถแบบ ห้าร้อย ซีซี อะไรอย่างนี้เท่านั้นเองนะ แล้วก็เบาครับ แล้วก็ torque จัดนะ สมชื่อ Master of Torque เลยนะ คือบิดเป็นมาบิดเป็นมาเลยนะครับ แต่ว่าควบคุมง่ายนะ เอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันขี่ง่ายกว่า gen ที่แล้วเยอะเลยครับ เพราะว่ามันได้รับการปรับใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น all new แล้วทั้งคันจริงๆนะ ตัวรถเนี่ยคือบิดได้แล้วก็ไม่หน้าไม่ลอยด้วยนะ เพราะว่าเทคโนโลยีที่ใส่มาเนี่ยสูงกว่ารุ่นเดิมมากเลยนะครับ คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเลยนะ คือนุ่มมือนะ แล้วก็ผมเนี่ยขี่อยู่ในโหมด standard เนาะ พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างพวก traction control ก็ทำงานได้ดีนะ คือเปิดเท่าไหร่หน้าก็ไม่ลอยเลยครับ อย่างที่คุณพี่เขาแนะนำเมื่อกี้เลยนะ คือโหมด standard เนี่ยผมว่ามือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ที่จะขี่บิ๊กไบค์คันนี้ได้แบบสบายๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเลยคือเบาะเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าเบาะจะสูงนะครับ แต่พอได้มีโอกาสลองคร่อมแล้วลองขี่ดูจริงๆเนี่ย พอขี่ไปขี่มาแล้วก็รู้สึกว่าเออรถมันไม่สูงอย่างที่เราคิดนะ คือตอนแรกผมดูspec sheet เนาะเบาะเนี่ยแปดร้อยยี่สิบหกมิลลิเมตรนะ ก็ดูเหมือนจะสูงเนาะเพราะว่าโอ้มันอาจจะอีกนิดนึงมันก็จะพอๆกับพวกตัว touring แล้วล่ะเออแต่ว่าพอมันขี่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ช่วงเว้าถังน้ำมันเนี่ยมันแคบมากๆเลยครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถลงขาถึงพื้นได้เยอะเลย อีกส่วนหนึ่งเลยคือช่วงเบาะเนี่ยตอนท้ายเนี่ยเขาทำค่อนข้างยาวนะ ตรงนี้คือมี feel ความสปอร์ตนิดๆจริงๆนะ เราสามารถขยับก้นถอยหลังไปได้ในถ้าเราต้องการที่จะขี่ในท่าหมอบแบบสไตล์รถสปอร์ตนะครับ ตรงนี้ผมถือว่าดีมากๆเลยนะ แล้วก็มันมีความเป็นสปอร์ต naked ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นรถ naked pure ๆแบบที่เน้นขับขี่ในตัวเมืองนะ พละกำลังเครื่องยนต์เนี่ย ซี ซี จริงอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า ซี ซี นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้านะครับ ที่ หนึ่งหมื่น รอบนะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบนะ แรงบิดมาค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่าเครื่องบล็อกเนี้ย ซี พี ทรี เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เน้นแรงบิดอยู่แล้วนะ เรียกได้ว่าแรงบิดจี๊ดจ๊าดมาไวมากๆเลย สามารถทำ top speed บนถนนจริงๆได้เร็วมากๆครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ คือสิ่งที่ประทับใจมาก เทคโนโลยีต่างๆที่มันมาเต็มคันเนี่ยทำให้คันนี้มันเหมือนมันเป็นรถที่พยศแต่ขี่ง่ายครับ คือ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ทำงานเรียบเนียนมากๆเลยนะ คืออย่าง traction เนี่ยมันทำงานจนเราไม่รู้สึกว่ามันทำงานเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอลองกระแทกคันเร่ง สองสาม ครั้งเนี่ยนะ เราก็เริ่มรู้แล้วล่ะ อ๋อ มันตัดกำลังออกไปหมดเลยได้เยอะเลย แต่รถอะมันไม่ได้ไร้อารมณ์นะ มันยังมีแรงบิดแรงกระชาก แรงปัดท้ายนิดๆให้เราพอจะสนุกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าดีนะ คือมันเหมือนเขาวางระบบช่วยเหลือการขับขี่ไว้ให้มันแบบรถมันไม่จืดเกินนะครับ อันเนี้ยผมขี่อยู่ในโหมด standard นะ ผมเดาว่าระบบทุกอย่างอ่ะมันจะ safe ทั้งหมด ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมด rain นะ ไออาการเหล่านี้น่าจะหายไปหมด พวก traction control เนี่ยน่าจะควบคุมกำลังเครื่องยนต์ไว้ทั้งหมดเลยจริงๆครับ อันนี้คือขี่ในโหมด standard เนี่ยเรียกได้ว่าเอาพอสนุกได้เลยครับ มือใหม่ขี่ได้แน่นอนนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจคือ Quick Shifter นะ ต้องยอมรับว่า Quick Shifter ตัวนี้พัฒนามาเป็นรุ่นที่สามแล้วเนาะ มีการใช้งานที่ดีมากแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่าตัวเก่าชัดเจนนะครับ กำลังรอบเครื่องไม่ว่าจะเตะขึ้นหรือเตะลงเนี่ยไม่ได้ใช้รอบที่สูงหรือต่ำเกินไปนะ แทบจะผมรู้สึกว่ามันเป็น Quick Shifter ที่เตะได้แบบธรรมชาติมากๆเลยครับ เออ อันนี้ยอมจริงๆว่าเอ่อ Yamaha เนี่ยพัฒนา Quick Shifter ตัวนี้มาถึงจุดที่เรียกได้เลยว่าดีมากๆเลยครับ รถมีแกน ไอ เอ็ม ยู หก แกนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมีแกน ไอ เอ็ม ยู เนี่ยระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จะมาเป็นแพ็กเกจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Cornering เอ บี เอส นะครับ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ที่ใช้ในทางโค้งนะ รถมันจะรู้ว่าเราเอียงกี่องศาใช้ความเร็วเท่าไหร่ในขณะเข้าโค้งนะครับ พอเราใช้เบรกเนี่ยระบบ เอ บี เอส ที่ตัดคายตัดคายที่ล้อหลังเนี่ยมันจะช่วยตัดแต่งความเร็วทำให้รถกลับมาตั้งตรง แล้วเราหักหลบอุปสรรคต่างๆข้างหน้าได้อย่างปลอดภัยนะครับ ระบบ Wheelie Control ระบบ Slide Control ป้องกันล้อล็อกล้อสไลด์ล้อยกต่างๆก็มาเต็มนะ เรียกได้ว่า safety สุดๆครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือระบบ บี เอส เอ นะ เป็นระบบคล้ายๆ Slipper Clutch ครับ มันจะช่วยเราจัดกำลังในล้อหลังในขณะที่เราฉุกเฉินต่างๆได้นะ ในขณะที่เราเปลี่ยนเกียร์ต่างๆในทางเข้าโค้งด้วย ทำให้เราเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วรถเนี่ยมีความนิ่งขึ้นครับ ทำให้รถคันนี้ผมบอกเลยนะว่า mt09 เนี่ยน่าจะเป็นรถที่ทันสมัยที่สุดของ Yamaha แล้วจริงๆครับ ในขณะนี้เลยจริงๆนะ
ดื่มได้นะครับ
โอ้ยรถมันขี่สนุกมากเลย
สำหรับท่านที่เข้ามานะครับยังไม่ได้ทดสอบยังไม่ลงทะเบียนนะ
โอ้โหบินเอาบินเอาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่รถมันขี่สนุกมากเลยแล้วแรงมาก
ครับลงทะเบียนก่อนนะครับรับรองฟังการเล่นที่นะครับแต่งตัวรอได้เลย
อ๋อ
แรงจริงๆแล้วก็มันเหมือนแบบว่าตัวนี้ที่ที่ผมได้ขี่เนี่ยมันเป็นตัวเอส
นะครับ สำหรับท่านชอบดื่มนะครับ ขวามือสุดเลยนะครับ
พีด้วยนะ เออแล้วช่วงล่างโคตรดีอ่ะแล้วระบบเบรกคือแน่นอนมาก
นู่นเลยครับผม นะฮะ
เมื่อกี้ตอนที่โค้งมาลองเปิดนะ
กิ๊กคุยมีฟองฮะ
ไอคิดว่าหน้ามันจะลอย ปรากฏว่าไม่ลอย traction ตัดเนียนมากเลย คือ safe มากครับโอ้สุดยอดสุดยอด นี่น่าจะเป็นรถที่แบบว่าโหดที่สุดของ Yamaha อีกรุ่นหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะได้ลองขับตัว วาย เอ เอ็ม ที หรือเปล่าไม่รู้นะ เออ แต่ตัวเนี้ยที่ผมขี่เป็นตัวท็อป
ให้น้องบีมประกาศชื่อท่านต่อไปเลยครับผม
ช่วงล่างโหดมาก แล้วเขาเหมือนแบบว่าเป็น อาร์ วัน ยุคใหม่ได้เลยแล้วกันผมใช้คำนี้เลย
ขอให้ท่านใจเย็นๆนะครับ
มันต่างจากตัวเดิมเยอะเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมันจะมีความเป็น Naked Bike แต่ตัวเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนรถสปอร์ต มันเหมือนรถสปอร์ตมากกว่า Naked Bike อะไรหลาย
คุณดิลกนะ ครับ
ๆ อย่างมันเปลี่ยนจากตัว Gen สามที่ผมได้ลองขี่เยอะมาก
ท่านที่ลงทะเบียนขี่ชื่อเล่นด้วยก็ได้นะครับ
ๆเลยครับ
สนามสวยมาก
ตอน สนามสวยสนามสวยตอนนี้ยิ่งดึกเนี่ยไฟยิ่งสว่างสวยงามเลยครับ ดีมาก ๆ ดีมาก ๆ เลย แล้วก็แล้วก็จะบอกว่าไอ้ Quick Shifter เขาดีมากเลยนะ คือได้มีโอกาสขี่ตัว Gen สาม ตอนนั้นเนี่ย Quick Shifter เนี่ย
ครับท่านใดที่ ลงทะเบียนแล้วนะครับ จากโรงเทสนะครับมาครับ
มันยังเหมือนแบบต้องใช้ในรอบเครื่องที่ยังต้องสูงอยู่
แต่งตัวรอได้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะ up หรือ down เมื่อกี้ลองเตะเล่นดูปรากฏว่าจะ up หรือจะ down ลงหมดนะ เหมือนไม่ต้องใช้รอบเครื่องเยอะเหมือนเหมือนกับรุ่นแรก ๆ แล้ว ดีมากๆเลยดีมากๆเลยอันนี้ ยอมรับเลยว่าโอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมาก
บ๊ายบายเลยค่ะ โอ้โห อยู่คนสวยพี่
ไม่ไม่ว่า
สว่างครับ ผมถึงบอกว่ายิ่งมืดจะยิ่งเห็นความสว่างของเขา ใครบอกว่าไอรอนแมนผมไม่หรอก
พี่ใหญ่จ๋าไฟดับจ้ะพี่
พี่ใหญ่ว่าสอง
พี่ใหญ่อยู่ไหนจ๊ะ
คุณพาจันไฟครับ